กรุงแตกครั้งที่สองเนี่ยทำไมอยุธยาถึงแตกครั้งที่สอง
ทำไมอยุธยา
แล้วคิดว่าพระเจ้าพระเจ้าเอกทัศน์เนี่ย แกกระจอกหรือเก่ง อ่า
เก่งไหม ถ้าคนกระจอกจริงอ่ะไม่สามารถรับศึกพม่าได้ถึงสิบสี่เดือนหรอก
สิบสี่เดือนเหรอ
สิบสี่เดือนปีสองเดือน พม่าลองกรุงสิบสี่เดือนนะครับ
แล้วไม่เมื่อยตายอ่ะว่าต้องนั่งรอคอยต้องยืนต้องนั่งต้องเดินสำรวจว่าเฮ้ยมันจะแตกเมื่อไหร่วะ กูจะเข้าไปได้เมื่อไหร่วะอะไรเงี้ย
คือถ้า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 ศึกษาประวัติศาสตร์อยุธยาจริงๆเนี่ย เราเราจะเห็นเลยนะว่าอยุธยาเป็นเกาะ ใช่ไหมครับ ด้วยยุทธศาสตร์เนี่ย ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีในการรบเนี่ยคือพม่าถ้าแบบเป็นศึกใหญ่จริงๆต้านทางของเมืองไม่ได้เนี่ยเขาจะกวาดคนจากตั้งแต่นครสวรรค์ลงมา กวาดมาหมดเลยนะ
อืม
เข้าที่กวาดได้
อืม
เข้ามาอยู่ในพระนคร มาเป็นกำลัง แล้วก็สะสมเสบียงเท่าที่สะสมได้ รอถึงหน้าน้ำ และถ้า ยันได้ถึงหน้าน้ำมาเนี่ย แล้วพม่ายังตีกันไม่แตก เดี๋ยวพม่ามันจะหนีเองเพราะว่าพอน้ำท่วมอ่ะอยุธยามันมีเกาะแบบกลายเป็นเกาะเมืองเลยนะ
อืม
เกาะขนาดใหญ่เลย
อืม
พม่ามันอยู่ไม่ได้ ก็ต้องหนีใช่ไหมครับเพราะว่าน้ำจะมาแล้วเนี่ยก็ต้องหนี
อืม
แล้วถ้าฐานรากฐานกำแพงเมืองหรืออะไรพวกเนี้ยค่อนข้างแข็งแรง ถือว่าดีเป็นเมืองที่ตียากเมืองหนึ่งเลยล่ะอยุธยา ด้วยด้วยชัยภูมินะครับที่ที่เป็นแบบนั้น เนาะถามว่าทำไมถึง ทำไมถึงกรุงแตกครั้งที่สอง ระบบราชการที่มันรวบตึงมาตั้งแต่สมัยอ่าพระนารายณ์ไอ้สมเด็จ สมเด็จพระเอกพระนเรศวร รวบตึงที่
อืม
สมัยสมัยพระนเรศวรเนี่ยมันเจ้าเมืองต่อเจ้าเมืองเนี่ยไม่สามารถติดต่อหากันได้เพราะกลัวกบฏ
อืม
ต้องจะทำอะไรต้องเข้าสู่ส่วนกลางหมายความว่าระบบราชการส่วนภูมิภาคเนี่ยค่อนข้างล่าช้า
อื
ในระดับหนึ่งเลยกว่าจะกว่าจะม้าม้าส่งสารเนี่ยจากสมมติ
ม
ขี่ม้าสมัยก่อนจาก สิงห์บุรีมากรุงเทพมามาอยุธยาอย่างน้อยก็วันหนึ่งแหละ แล้วกว่าจะรับสารเสร็จปุ๊บติดต่อสู่ราชการปุ๊บ กว่าจะไปถึงน่ะกินเวลากี่วัน กี่เดือน
คือสุดกรุงแตกเพราะว่าระบบราชการแต่ไม่ใช่ตัวกษัตริย์
ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งสองคือหมายความว่าทำไมมันระบบราชการมันล้มเหลวระบบราชการส่วนภูมิภาคมันล้มเหลว
อ่า อ่า
ใช่ไหมฮะเจ้าเมืองไม่สามารถติดต่อหากันได้ ไอ้พวกที่มันลากเมืองมันเนี่ยลากมันเนี่ย สมมติตีเมืองนี้จะไปส่งความช่วยเหลือจากฝั่งนี้ก็ไม่ได้ จากเมืองพิชัยไม่ได้พิษณุโลกโดนตีพี่ชัยจะติดต่อหาพี่ชัยให้พี่ชัยช่วยก็ไม่ได้แต่ติดต่อก็ต้องไปส่วนกลาง
อืม อืม
แล้วกว่าส่วนกลางจะส่งเรื่องมาให้พี่ชัยแล้วพี่ชัยกว่าจะยกทัพไปไปช่วยพิษณุโลกใช้เวลานานเท่าไหร่บางทีเป็นปีบางทีเป็นเดือน ระบบราชการยากลา อ่า ค่อนข้างช้า ใช่ไหมครับสองทำให้พม่าเนี่ยมันสามารถยกยกยกทัพผ่านเมืองพวกนี้โดยไร้แทบจะไร้การต่อต้าน สอง การรัฐประหารบ่อย การมีปัญหาภายในเยอะมันทำให้ต้องปลดข้าราชการหรือ
อืม
อะไรพวกนี้บ่อย
อืม
สอง พอมีพอมันมีรัฐประหารบ่อยๆเข้าเนี่ย การรัฐประหารโค่นรัฐบาลเดิมเนี่ย สิ่งหนึ่งที่รัฐบาลยึดอำนาจต้องทำคือการรื้อระบบ เพื่อไม่ให้ใครก็ตามสามารถลุกขึ้นมาต่อต้านตัวเองได้หมายความว่าแต่ยุคนั้นก็คือก็ต้องไล่ประหารขุนนางที่แบบเป็นขุนนางเดิมแต่ว่ามีความสามารถ
อืม อืม
แล้วก็เอาพวกตัวเองขึ้น พอมานานๆเข้าเนี่ยระบบมันแบบ คลุกกันอะแบบ คลุกกันหลายรอบจนจนระบบมันค่อนข้างพังข้าราชการที่มีความสามารถก็ไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สำคัญ
อืม
ข้าราชการที่ ไร้ความสามารถเสือกไปอยู่ตำแหน่งสำคัญสำคัญ ด้วยด้วยความใกล้ชิดกับตัวกษัตริย์ ตัวกษัตริย์เอง
อืม
หรืออะไรเงี้ย ก็ระบบราชการแล้วก็การบังคับบัญชาค่อนข้าง ไร้ประสิทธิค่อนข้างด้อยประสิทธิภาพ ส่วนหนึ่ง
อืม
สองยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์ที่บอกไปแล้วว่าพอ พม่ามันก็เรียนรู้เนาะเกิดการเรียนรู้คิดวิเคราะห์แยกแยะว่า
อืม
อยุธยาตีแบบนี้น้ำมามันมีชัยภูมิเราลองแบบ เราลองเราลองไม่ เราลองไม่ถอยดูไหมน้ำมาลองลองไม่ถอยดู อะไรเงี้ย
อืมคือถอดยังไงแบบน้ำมาปุ๊บยังไงคือว่ายน้ำหรือว่าไง
ก็ สมัยก่อนเขาก็ คือ ต้องบอกว่าอยุธยาเป็นเมืองที่มีมีวัดเยอะ วัดเต็มเกาะเลย รอบเกาะเลย ถามว่าวัดเนี่ยขนบในการสร้างวัดเนี่ยส่วนใหญ่จะสร้างในที่ดอน ที่ที่น้ำท่วมไม่ถึงคงไม่มีใครอยากให้พระมานั่งลุยน้ำ
อืม <laughs> ก็จริง
ใช่ไหมฮะก็สร้างบนที่ดอนน้ำท่วม
อืม
น้ำท่วมถึงยาก และวัดอะโบสถ์ โบสถ์อะไรพวกนี้
อืม
สร้างมาจากอิฐ
อืม
สร้างมาจากอิฐถือปูน
อืม
คนก็ พม่าก็ สร้างค่ายนั้นนะก็ปูน โบสถ์ก็กลายเป็นฐานบัญชาการ วางแผนการรบแล้วอย่าลืมนะว่า อยุธยามีวัดเต็มเกาะเลย จะสังเกตว่าวัดค่ายใหญ่ๆในค่ายใหญ่ๆพม่าในสมัยที่มันมาล้อมกรุง ส่วนใหญ่อยู่ในวัด
อืม
แล้วก็ม้าว้าควายเนี่ยก็ผูกไว้ตาม ช้างม้าวัวควายนี่ก็ผูกไว้ตาม อะไรตามโคกตามหนองที่น้ำท่วมไม่ถึงแล้วก็ต่อแพ
อืม
เอา
อืม
ต่อแพเอาทหารขึ้นแล้วก็เอาปืนใหญ่ยิงระดมพระนคร ถามว่าพออยุธยามันมีอยุธยามันมันมัน เสบียงมันกักไปถึงแค่หน้าหน้าน้ำมาใช่ไหมครับ
อืม
เพราะว่าคิดว่าคิดแล้วว่ายังไงพม่าน้ำมาพม่าก็ต้องถอยแต่พม่ามันลอง
อืม
พอพม่ามันปรับยุทธศาสตร์อะ
อืม
น้ำมาพม่ามันก็ถอยไงไอ้เสบียงกลางนี่สะสมมาถึงฤดูน้ำหลาก
อืม
ก็หมด
อืม
ก็เริ่มหมด ล้อมล้อมเมืองอยู่นาน พม่าล้อมคือจริงๆถ้าปล่อยไว้เนี่ย สภาพไม่ต่างจากไอ้กรุงคอนสแตนติโนเปิลเลยนะคือแบบอดประชาชนอดอยากถึงขั้น ขีดสุดอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้แล้วตอนที่พม่าล้อมเนี่ยเป็นเวลานานเนี่ยในอยุธยาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมั่งพอรู้ไหม
คือพอเสบียงมันเริ่มหมดข้าวมันเริ่มหมด
อืม
สิ่งเนี้ย มันก็เลยทำให้เกิดการจลาจล คนมันหิว
อืม
ข้าวแพง เพราะว่าพม่ามันเล่นปิดช่องทางการค้าขายหมดเลยอะ ปิดตั้งแต่แบบปากน้ำอะแม่แบบเรือสินค้าเข้าออก
อืม อืม
อะไรเงี้ยคนก็เลยอด มันก็เกิดการปล้นชิง พวกปล้นพวกบ้านขุนนางบ้าน คนรวยๆข้าบดีอย่างเงี้ยก็ปล้นเพื่อเพื่อเพื่อเอาข้าวสารเพราะว่าข้าวข้าวทันนามันก็ แพงอ่ะ
อืม
คนก็เลยเริ่มอดอยากก็เลยเริ่มมีการปล้นกันปล้นชิงเกิดการมีโจรมีอะไรในสมัยนั้นอ่ะเยอะในพระนครอ่ะมีการเผาการจลาจลเยอะเพราะว่าคนมันเริ่มอดอยากไง ข้าวไม่มีแล้ว อ่ะคนมันอดอยากก็เลยต้องปล้น
อ
ปล้นืฆ่ากันมีการเผาเมืองเผาเผาอะไรเผาบ้านเผาแบบเผาบ้านเผาเมือง
ม
เกิดการจลาจลมาก่อนหน้าที่กรุงจะแตกไปอีกอ่าพอคนรู้ปุ๊บเพราะว่า รู้แล้วว่ารู้แล้วว่าแพ้แน่ๆพวกที่มันเป็นนักการทหารอย่างพวกพระเจ้าตากพวกเจ้าเมืองพิษณุโลกเห็นแล้วว่าเที่ยอยู่ไปก็แพ้ว่ะ
อืม
ก็เลย หนีดีกว่า
อืม
มันเป็นคือด้วยมุมมอง มุมมองนักการทหารน่ะ มองแล้วว่า เที่ยอยู่ไปก็แพ้อยู่ดีว่ะ
อืม
ก็เลยหนี หนีเลย แป๊บนึงนะ
Sorry, uh, two, three,
โอเค อันเซนคือแมนแล้วนะเมื่อกี้
เอ้าเออ ก็คือเงี้ยก็คือว่า เกิดความโกลาหลในอยุธยาใช่ไหมแล้วทีเนี้ย พอได้ยินคำว่าเผา ก็เลยเกิดคำถามว่าเฮ้ยพม่าเผาอยุธยาเปล่า
ผมว่าระยะเวลาเจ็ดวันกับเมืองระดับนั้นไม่มีทางเป็นไปได้
คือสรุปคือคนไทยเผากันเองเหรอ
คือ
เผาเมืองอยุธยา
ก็พูดอย่างนั้นก็ก็ก็ได้เพราะว่า พม่ามันอยู่มันอยู่มันอยู่แค่ไม่กี่วันมันอยู่แค่ไม่กี่อาทิตย์เพราะว่ามันต้องรีบกลับไป รับศึกจีน ต้องเอารบต้องเอากองทัพไปไปรับศึกจีน ไปยันยันยันจีนใช่ไหมฮะ ก็ต้องรีบไปอยู่แล้วก็ทิ้งทหารไว้ไม่ไม่กี่พันนายเพื่อ รวบรวมเสบียงคือด้วยด้วยทหารแค่สองพันกว่า กับเมืองระดับนั้นอ่ะเมืองใหญ่ระดับอยุธยา เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะที่จะแบบพม่าจะเผาทั้งหมดอ่ะคือด้วยความที่พอพม่ามัน ไปแล้วใช่ไหมฮะ เมืองมันล้าง สมบัติคือ อยุธยาเป็นเมืองที่รุ่งเรืองเมืองหนึ่งในในโลกเอเชีย เมืองมันล้างไม่มีเจ้าของเจ้าของตายอาจจะตายหรือว่าคนที่หนีรอดฝังสมบัติทิ้งไว้ก็อาจจะไปเก็บ
อืม
คือด้วยความที่เมืองมันถูก ล้างแบบถูกล้อมมานานใช่ไหมฮะ คือเป็นกลายเป็นแบบ failed state รัฐล้มเหลว
อืม
ผู้คน กระจัดกระจาย fail fail อะศูนย์กลางไม่เหลือแล้ว
อืม
อะไรเงี้ยคนก็อ่ะพี่ผมถามหน่อยว่า ไม่มีข้าวกินเพราะว่าแบบไม่ไม่สามารถปลูกข้าวได้คนหิวจะตายแล้วแต่ว่าในพระเนี่ย มีทอง
Water bill nearly one thousand
ในตัวพระมีทอง มีเงินมีเหล็ก
อืมอืม
ถามหน่อยว่า
and the transportation are very expensive.
ถามหน่อยว่า เรา บูชาพระพุทธสุเอ่อพระพุทธศาสนาก็จริงแต่ถ้าเทียบกันแล้ว
Yeah. Even even one thousand baht a month is not very comfortable.
เทียบกัน แล้วพุทธ อ่า ถ้าระหว่างปากท้องกับศรัทธาพี่ว่าอันไหนมัน
It just just okay if you
สำคัญกว่ากัน
ปากท้องนี่
if you somewhat save money.
ใช่ ก็ยอมก็
ก็
It's okay if you somewhat save, like
ยอมดีกว่าดีกว่าอดตาย
you don't eat expensive food,
คือจนมุมถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
you travel by bus.
ใช่คือด้วยความที่ โดนล้อมมาสิบสี่เดือน
Yeah, if you live like and you don't
นาก็ทำไม่ได้
โอ้ยสิบสี่เดือน
use
นาก็ทำไม่ได้
use much air conditioner, if you live like this, it's okay.
เหล็กพม่าปืนเปิ นพม่ามัน
But if you live like
ก็เอาไปหมดแล้วเสียมเสริม
some expensive
จอบ เครื่องมือ ทางการเกษตรพม่ามันกวาดไปหมดเลยนะ
lifestyle, no, you'll be in debt.
กวาดเท่าที่กวาดได้แมวมันยังเอาไปคิดสภาพ
Ten thousand baht.
อืมสรุปก็คือว่า <coughs> พม่าไม่ได้เผาอยุธยา
Ten thousand baht. Three. Wait.
อ่ะมันมีการเผา
Maybe maybe just in Bangkok because
Wait, wait, no, no, no.
แต่ ว่า
It's more than ten thousand baht.
กระบวนการในการ เผาของ
I'm sorry. I think I meant to say one hundred thousand baht.
ประเทศของพม่า มันคือการในอยู่ในกระบวนการ
No? Average wage in
ในกระบวนการของ การ
one hundred thousand baht.
ปล้นเมือง
Yeah.
พอประตูเมือง
I'm pretty sure that because
มันเปิดปุ๊บใช่ไหมฮะ
it divided by the
พอประตูเมืองมันเปิดเนี่ย คนมันกูอ่าทหารมันกู
multi-billionaire.
เข้าไปเนี่ย
Let me look it up. I, I want to make sure I'm quoting the right thing.
ใคร ที่วิ่งเข้าใส่ ก็ฆ่าก็เผาทำให้แบบสถานะผู้บุกรุกกับผู้ผู้ตั้งรับอ่ะนึกภาพออกไหมวิชาเป็นฝ่ายตั้งรับใช่ไหมฮะพอประตูมันเปิดกำแพงเมืองมันถูกเผาเนี่ยลากกำแพงเมืองมันถูกเผาเนี่ย
อืม
เจดเบียร์หมดแล้วเหรอ
คุณคนคนพม่าทหารพม่ามันก็วิ่งกูฆ่าฟันใครต่อต้านก็ฆ่าเผาเมืองเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อไม่ให้มีการต่อต้านอะไรเงี้ยเผาแต่เผาในในกระบวนการการปล้นเมืองพอคนมันเริ่มสงบการจราจรมันเริ่มสงบเนี่ยเขาก็เริ่มเขาก็เขาก็ไม่ทำอะไรเขาไม่ทำอะไรต่อก็รวมรวบเท่าที่รวบได้แล้วก็ไปส่งพม่าไปไปไปอังวะต่อก็แค่นั้น
อ่า อืมว่าลำเลียงคนจากอยุธยาไปพม่า
อืมก็คือต้องต้องเข้าใจว่าปัจจัยในการสงครามสมัยนั้นไม่ได้เอาไม่ได้เอาไม่ได้รบกันเอาแผ่นดินนะครับรบเอาเอา
เอาคน
เอาคนคือคนคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุด
So,
อืมแล้วที่ถามว่า
this this site
อยุธยาแตกเนี่ย
says twenty-five thousand
เป็นเพราะความผิดพม่า
to one hundred thousand.
หรือความผิดเรา
คือจริงๆระบบมันเละมันมันมันล้มมาตั้งนานแล้ว
It's possible, but it's because, like I said,
ก็อย่างที่พูดว่าปัจจัยหนึ่งก็คือการทำรัฐประหาร
because a very few billionaire.
Mm.
การทำรัฐประหารค่อนข้างบ่อยมันทำให้ ปัจจัยระบบราชการต่างๆเนี่ย
I always thought like,
Like the owner of seven-Eleven, you know,
ล้มถ้าปล่อยไว้ สักห้าสิบหกสิบปีอ่ะ
he is a C C P member
อยุธยาก็ล้มเหมือนกัน เพราะด้วยระบบ
as a Chinese overseas.
เอยอะไรเอยมัน
oh my God, so much money.
มันมันพังมานาน แล้วอ่ะ
That's why I hate him and I try to boycott
เอ่อพม่ามาตีมันเป็นแค่ตัวเร่งปฏิกิริยาแค่นั้น
seven-Eleven.
I'm sorry,
อืม
but I like seven-Eleven.
แล้วทีนี้อ่า
It's okay.
กรณีศึกษาของกรุงแตกกับปัจจุบันเนี่ย
I actually buy e-cigarette from seven-Eleven.
เหมือนกัน ไหม
It's a lot better than American seven-Eleven.
เหมือนกันไหม ผมอยากจะบอก
ยุคยุคนั้นอ่ะคือคนไทยแตกสามัคคี
ไม่ได้แตก
วุ่นวายแล้วก็หลายอย่าง
คือ
แล้วเทียบกับเป็นกรณีศึกษาของสมัยนี้ได้ไหม
ได้มันเป็นได้แต่แต่ผมอยากจะชวนมองในการในเชิงการทำรัฐประหารการแย่งชิงอำนาจการปล่อยให้คือชาวอยุธยาสมัยก่อนสมัยนั้นกับชาวกรุงเทพสมัยนี้แม่งแทบไม่ต่างกันแล้วนะไม่ต่างกันยังไงวะอิกนอเหมือนกัน
เนาะทั้งที่ว่าข้าศึกอยู่ใกล้ๆนี่นะ
ใช่คือไม่หมายถึงว่าในในเรื่องของการทำรัฐประหารนะ
อ๋อ
เหมือนกัน อิกนอเหมือนกันมันคือการอิกนอ คล้ายกัน ก็ก็เจ้าทำไปก็ทำไปสิ กูก็ยังไงกูก็ต้องทำมาหากินใครมาเป็นกูก็ต้องเข้าเข้าเวรออกเวรเหมือนเดิม คนก็ไม่ได้สนใจมากว่า ใครจะขึ้นก็ได้ กูยังไง
อื
ยังไงเกิดมากูก็เป็นทาสอยู่แล้ว
ม
กูก็เป็นไพร่อยู่แล้ว มึงจะไปแย่งชิงอะไรก็เรื่องของพวกมึงเหอะ
โอเคทีนี้ก่อนที่เราจะปิดกล้องเนี่ยเดี๋ยวถามว่าบางระจันเนี่ย เขา เขานี่มันเขาได้จริงไงแน่คือเขาที่เคยได้ยินมาคือเขาปกป้อง อยุธยา กับปกป้องตัวเอง
อืม
จบคือเขาได้จริงไงแน่บางระจัน
ในเอกสารเนี่ย เอกสารประวัติศาสตร์หลาย ๆ เล่มเนี่ยที่ที่ที่ยืนยันได้เนี่ย ถามว่ามันมีการมันมีการ การการกล่าวถึง หมู่บ้านบางระจันไหมมี
อืม
แต่มีกล่าวถึงไว้น้อยมาก ถ้าสมมุติว่ามันมีจริงอ่ะหมู่บ้านบางระจันเนี่ยไม่ใช่เป็นสำนึกแบบรักชาติแบบปัจจุบัน แต่มันคือการสำสำนึกหวงแหนในในแผ่นดิน ในถิ่นกำเนิด ในท้องถิ่นตัวเอง
อืม อืม
มันผมมองว่าหมู่บ้านบางระจันเป็นเป็นกลไกการปกป้องตัวเองของ ของมนุษย์ ปกติทั่วไปว่า เฮ้ยบ้านกูโดนบุก บ้านกูจะโดนตี หมู่บ้านกูจะโดนตี กูต้องกูต้อง ปกป้อง
อืม
อะไรเงี้ย ผมเลยมองว่า บ้านมันก็เลย มันคือกระบวนการการปกป้องตัวเองอ่ะ มันไม่ใช่กระบวนการการปกป้องแผ่นดินอย่างที่
อื ม
อ่า พวกชาตินิยมหรือพวกอนุรักษ์นิยมพยายามจะรีเฟรนว่า
อืม
บางระจันเป็นแบบนี้เอาจริงๆนะน่าตลกอย่างนึงนะว่า ถ้ามองกันในมุมปัจจุบันเนี่ย บางระจันคือ ภาพสะท้อนของ การบริหาร ที่ล้มเหลวของภาค ภาครัฐนะ
อือฮึ
ถึงขั้นประชาชนต้องมาปกป้องตัวเอง แล้วส่วนกลางไปไหน
ก็เหมือนปัจจุบันนะที่ว่า ประชาชนต้องช่วยกันเองต้องพึ่งพากันเอง
ใช่ ส่วนกลางไปไหน รัฐบาลไปไหน ความช่วยเหลืออยู่ไหน
อืม
ความช่วยเหลือจากอยุธยากูไปไหน กูไปขอปืนใหญ่ มันก็ไม่ให้กู อะไรเงี้ย แล้วสุดท้ายพวกมึงก็มาสรรเสริญกูเนี่ยนะ ตลกว่ะ
อืม ก็จริงนะเออก็ นั่นแหละนั่นคือประวัติศาสตร์ฉบับคนเมานะ ก็ ขอบคุณมากสำหรับอธิบายเรื่องอยุธยาแล้วก็บางระจันนะ
ครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้อาจจะพูดไม่รู้เรื่องเพราะว่าลิ้นเปลี้ยแล้ว <laughs> ลิ้น ลิ้นเปลี้ยไปแล้ว
โอเคก็โอเคขอบคุณคุณจืดมาก